ครับ สวัสดีครับ พ้อกันนะครับ กับชุมพลคนรากหญ้าเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เนาะครับ เราจะมาติดตามผลเนาะครับ ติดตามผลมะเขือเนาะครับ ที่เราได้ทำสาวไว้เนาะครับ ระยะเวลาผ่านมาก็จะประมาณ 20 มื้อครับ ที่เราได้ทำสาวมาแล้วเนาะครับ ประมาณ 20 มื้อเนาะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามผลเนาะครับ ว่าหลังจาก 20 มื้อนี่ ต้นเขาจะเป็นลักษณะแบบใดเนาะครับ พอเราทำแต่งสาวแล้ว เราก็ให้สารอาหารเขาเนาะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์เนาะครับ ที่ทำเองเนาะครับ ให้ปุ๋ยเขาไปแล้ว ให้วัตถุอินทรีย์เขาไปแล้ว เขาจะมีลักษณะแบบใดเนาะครับ ก็เป็นกระถางเนาะครับ มะเขือในกระถางนี่นะครับ ที่เราได้ทำสาวในคลิปก่อนเนาะครับ แล้วเราก็จะมาติดตามผลกันเนาะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับว่า เขาจะมีลักษณะแบบใดเนาะครับ หลังจากผ่านไป 20 วันเนาะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ นี่ครับ เป็นมะเขือในกระถางเนาะครับ นี่ กระถางนี่จะปลูกไว้ต้นคู่เนาะครับ สองต้นเนาะครับ สองต้นนำกันนะครับ นี่ครับ หลังจากแต่งสาวไปแล้ว เขาจะเริ่มออกผลให้เฮาเนาะครับ ออกผล ออกดอกเนาะครับ เริ่มออกดอก ออกผลตามปกติเนาะครับ เหมือนที่เฮาปลูกใหม่ๆเลยครับ นี่ครับ ใบจะเขียวใหญ่ครับ ใบเขาจะเขียวสดใหญ่ครับ นี่ครับ เริ่มเป็นลูกเล็กๆเนาะครับ นี่ครับ เป็นลูกติดลูกติดผลนะครับ เริ่มติดลูกติดผลแล้วหลังจากผ่านไป 20 วันครับ พอเฮาแต่งสาวไปแล้ว เขาก็จะเป็นสาวเนาะครับ เป็นสาวตามคำที่บอกว่าแต่งสาวนั่นแหละครับ ใบจะเขียวดีครับ เขียวดีใบใหญ่ครับ ถ้าเฮาบ่แต่งเขาใบเขาจะเล็กเนาะครับ ใบจะเล็กแล้วเหลืองเนาะครับ ครับ สูตรที่ใส่ก็คือนี่ครับ จะมีเปลือกไข่เนาะครับ เปลือกไข่บดเนาะครับ สำหรับผมหรือไข่หรือท่านใดจะตำเอาเนาะครับ ตำใส่ครกตำให้ละเอียดเนาะครับ เดี๋ยวมาบำรุงเขาเนาะครับ แล้วก็จะเป็น ข้างล่างนี่จะเป็นวัตถุอินทรีย์ครับ เป็นปุ๋ยหมัก ใบก้ามปูเนาะครับผมใส่ ปุ๋ยหมักใบก้ามปู แต่ว่าท่านใดจะใส่ ปุ๋ยเคมีก็ได้ครับ แต่ก็จะมีต้นทุนเนาะครับเฮาปลูกไว้กินเองเฮาบ่เน้น การมีต้นทุนเนาะครับ ครับ ปุ๋ย เคมี เป็น สิ่งที่มะเขือนี่เขาจะชอบอยู่แล้วเนาะครับ ยิ่งใส่สูตรเสมอเข้าไปเขาก็จะออกดอกออกผล อย่างรวดเร็วเนาะครับ แต่ว่าปุ๋ยเคมีก็มีข้อเสีย หลายอย่างครับ ข้อแรกก็คือเขามีต้นทุนเนาะครับ ข้อสอง ก็คือ ดินจะแน่นเนาะครับเฮ็ดให้ดินแน่นเนาะครับปุ๋ยเคมี บอกไว้ก่อนนะครับว่าปุ๋ยเคมีนี่บ่แม่นสารเคมีเนาะครับ บ่แม่นสารเคมีเนาะครับ ถ้าไผศึกษาเรื่องนี้ก็จะรู้ดีเนาะครับว่า ปุ๋ยเคมีบ่แม่นสารเคมีเนาะครับ แต่ข้อเสีย ของปุ๋ยเคมีคือทำให้ดินแน่นครับเพราะว่าเขาปลูกในกระถางเนาะครับ เขาปลูกในกระถาง ถ้าดินแน่นเนาะครับ เขาบ่สามารถจะ พรวนดินได้เนาะครับ เขาก็จะพยายามเติม อินทรีย์วัตถุเข้าไปเนาะครับ พยายามเติมอินทรีย์วัตถุเข้าไปเนาะครับ ถ้า ไผมีถ่านเศษถ่านเนาะครับยิ่งดีเนาะครับ เศษถ่าน ที่ทำให้ดินในกระถาง โป่งเนาะครับ ออกซิเจนในดินจะมีสูงเนาะครับรากเขาก็จะแพร่ขยายนะครับ นี่ครับที่ได้ทำสาวไว้ 3-4 ต้นอยู่น้ำกันครับเป็นสวนครัวสวนเล็กๆนะครับเขาก็จะออกดอกนะครับ ออกดอก ออกผลให้เฮากินเนาะครับ นี่ครับ ต้นนี้ บ่ได้ดูหลายมือเนาะครับนี่ เฮาบ่ควรจะปล่อยไว้เนาะครับ จากในคลิปก่อนเนาะครับ ที่บอกว่า มะเขือเปราะนี่ อย่าปล่อยลูกให้เขาแก่คาต้นเนาะครับ ถ้าแก่คาต้นปุ๊บ ต้นจะเสียกำลังแล้วก็โทรมเร็วเนาะครับ เฮาก็จะเก็บเขาไปกินในตอนที่ยังอ่อนๆอยู่เนาะครับ ลูกนี่เกือบจะแก่แล้วครับเดี๋ยวเด็ดเลยครับ เด็ดไปกินเลยครับ นี่ครับ ครับเขาก็จะออกลูกเล็กๆเนาะครับ ออกลูกเล็กๆ อีกบ่กี่วันเขาก็จะได้เก็บกินนะครับ นี่ครับ ทำสาวไว้แล้วเขาก็จะออกลูกเล็กๆออกมาอีกเนาะครับให้ผลผลิตเฮา เหมือนที่เฮาเหมือนปลูกไม้เนาะครับ เหมือนปลูกไม้เลยเนาะครับ กะ สำหรับมื้อนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับว่าการทำสาวมะเขือนี่ ได้ผลจริงครับ ทำแล้วต้นเขาจะ มีอายุยืนนานนะครับให้เราได้เก็บกิน ได้อีกหลายปีนะครับ อีกประมาณ 8-9 เดือนถ้าต้นเขาเริ่มโทรม เขาก็จะมาทำสาวเขาใหม่เนาะครับ เขาก็จะ แตกใบ ใหม่ออกมา เนาะครับ แล้วก็จะแตก ดอกนะครับ จะมีดอกมีผลให้เรากินอยู่ตลอดหลายปีเลยแหละครับ ถ้าใส่สูตรนี้ อันนี้เป็น คลิปเล็กๆน้อยๆเนาะครับ ที่นำ มาให้ชมกัน ให้พี่น้องมาชมกันเนาะครับ ว่า ทำแล้ว มันสามารถ ให้ผลผลิตได้จริงเนาะครับ สำหรับมือใหม่เนาะครับ เน้นสำหรับมือใหม่เนาะครับ สำหรับมื้อนี้ก็จะ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ ถ้าท่านใด ชอบก็ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิป ให้กันนำด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม แล้วก็ขอบคุณ สำหรับทุกการรับชมนะครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ